สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็กลับมาพ้อกันคือเก่าจ้ะ พาพี่น้องขึ้นเขาหาเก็บเห็ดคือเก่าจ้ะมื้อนี้ ลุ้นนำกันไปเบิ่งจ้ะ ว่าเฮาสิหมานส่ำใดมื้อนี้ สิได้เห็ดอีหยังเนาะ ได้เห็ดก่อดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกบักงามเลย ร่วมเดินทางพี่น้อง
สวัสดีครับ
พามาเบิ่งเห็ดไข่พุ้นนะพี่น้อง
โอ้ โปกไป ใหญ่ ใหญ่อีหลีอะ <laughs> สามดอกพี่น้องเอ้ย
เม็ดหนึ่งเป็นไง มันสี่เม็ดพุ่นนะ
ห้า เอาได้เบิดตัว
เอาเก่าตัว นี่เห็ดตะไคร้พ่นจ้ะ หอม
หอม อันนี้ตะไคร้พ่น
เที่ยวบ่ได้ลงมาเบิ่ง
<laughs> เดี๋ยวจะคือสิกิน เอา ไปหา พี่น้อง ตอมย่อยๆๆๆ นี่แม่นละพี่น้อง เอ้ย
ผึ้งเขาขาลาย
แซ่บ
กอ
โอ้ เห็ดกอของแท้เด้อพี่น้องครับบาดนะ
บานมาติ โอ้ ยังมีให้เก็บอยู่ มีให้เก็บอยู่พี่น้อง เห็ดระโงก โอ้ย เอาเกายากยาก นี่ข่อย เฒ่าดอกนึง นี่ดอกนึงก่อน พอใส่ได้อยู่ โอ้ย เอาบ่ได้ดอก
สากยางมาพอเนาะ
เอาบ่ได้ดอก
เฒ่าเลยสามดอกพี่น้องเอ้ย
เสื้อซะ
เอาเป็นเสื้อต่อไปมีดอกหนึง เอา
ผึ้งแดง ดอกงามๆ ยางงามพี่น้อง ผึ้งแดงสองดอก ผึ้งเขาขาลาย ผึ้งเลือด นกยูงเขียว มื้อนี้ขมนะจ๊ะเนี่ยพี่น้อง เวลาไปแกงเนี่ยต้องตัดออก ตัดจำๆ ดอก ช่วงดอกนี่สิบ่ขมจ้ะนะ ผึ้งแดงดอกน้อยๆ เห็ดระโงก ดอกน้อยๆ อยู่แดดๆ ซะล่ะ สองดอก หน้าดำปี๋ๆ ก็เหลืออยู่ดอกเดียว โอ้โห ขายาวหลาย ยังหลงเหลือ เห็ดระโงกเหลืองอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย ยังมีจุ่มอีกอยู่ สองจุ่ม จังใดเนาะเห็ด
ไปต่อไป
พ้อบ่าวเขต พ้อเห็ดก่อซั่นพี่น้อง
พ้อแล้วพี่น้อง โอ้ย หมู่บักใหญ่เลย
เฒ่า
มาเด้อ มาเก็บซอยกันเด้อบาดนี้
เฒ่าไปแล้ว
ว้า
นี่ดอกงาม
โอ้ บ่เฒ่า นั่น โอ้ ดีอยู่
โอ้ สิจุ่มพี่น้อง
ไป
โอ้ จุ่มไปใส่สั่นแม่นดอก
ขึ้นบ่ได้ทันแล้ว ขึ้นบ่ได้ ขึ้นบ่ได้ เสียดายเนาะ
นี่เป็นจังไส
ใช่
ป๊าด
ป๊าด พี่น้องเลย โอ้ย
บ่ได้ดอก
บ่ได้ บ่ได้ นี่ก็บ่ได้ ดอกนี้ก่อนพี่น้อง เออ ได้อยู่ ได้ ได้ ได้
เขาถิ่มเป็นสิบดอกพี่น้อง โอ้ย ดอกนี้ดู
เอาดอกบ่เฒ่านี่ละ ดีอยู่
มาบ่ทัน
โอ้ นี่
บ่ได้เลาะขึ้นมาเบิ่งจักเทื่อ
หมด
เอาเบิ่งดอกนี้ดู พอได้
พอได้อยู่
โอ้โห
อ๋อ ได้แล้วพี่น้อง บาดนี้ แกงได้อยู่ เอา ดอกนี้ดิ
โอ้ย ไหวไหม
ได้ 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 โอ้ นี่อีกดอกหนึ่ง เป็นไงเนาะ น้ำหงเลยดอกนี้ โอ้ เฒ่าแล้วพี่น้อง เฒ่าแล้ว ดอกนี้ก็บ่แม่นเฒ่าแล้วบ่เนี่ย <laughs> ตกมาใส่กัน ส่วนอีกดอกหนึ่ง เป็นจังไดเนาะ โอ้ เสียดาย เสียดาย ดอกนี้ดิ
อันนี้ก็บ่ได้
โอ้ อันนี้ก็บ่ไหวแล้ว บ่ฮอดบ้านดอก
โอ้ อันนี้ก็เป็นเสื้อแล้วจ้ะ เหลืองนะ ดอกนั้นไข่แน่ เห็ดโฮมเดียว โอ้ เนาะ มาสาไปหน่อย เฒ่าเบิดเอารถ พุ่นน่ะ ดอกเฒ่า ติดอยู่ โอ้ ดิ เอาบ่ได้ เอาบ่ได้ เอาบ่ได้พี่น้อง โอ้ย เฒ่าเบิดแล้ว โอ้ มีหนึ่งดอก สองดอก
เออ เฒ่าปะ
บ่ได้ดอก
แข็งดีอยู่
เฒ่า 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 ป๊าด เป็น 20 ดอก อีพ่ออีแม่ พุ่นน่ะ เฒ่าเบิดเอารถ ไหนก่อน มึง
โอ้ แม่เห็ดผึ้งอีหยัง โอ้ เห็ดผึ้งเขาอีหลีอะ
ผึ้งเขาแฝด
โอ้ คือมีดอกเดียวนึงเนาะบัดนี้
แล้วแต่สิออกเนาะ เห็นบ่น่ะ มันมีตอม เห็นบ่ มันมีตอมนี่ ของแซ่บ เห็ดผึ้งเขา ผึ้งเขา ผึ้งไข่ ผึ้งขาว เอาแต่สิเอิ้นนะจ๊ะ เอาละเนาะค่ะพี่น้อง ก็มาถึงช่วงท้ายของเฮาแล้วจ้ะมื้อนี้ นี่คือผลงานของเฮาเนาะ สองคนก็บ่เต็มตาดอกจ้ะพี่น้อง ได้คนละเกือบเต็มตาอยู่ เห็ดก็สิออกห่างแล้วล่ะ เช้าก็ขึ้นมาสวยแน่พร้อมพุ้นละ ก็เลยบ่ได้เต็มตาเนาะจ้ะ ขึ้นมาฮอดพี้ก็ 2 โมงกว่าแล้วพี่น้อง นี่แหละจ้ะผลงานก็ได้ ก็สิเป็นเห็ดก่อ เห็ดก่อเนี่ยก็สิเฒ่าหลายนะจ๊ะ ถ้าบ่เฒ่าเฮาก็สิล้นตาพุ้นละ เห็ดระโงกก็ได้แน่บ่ได้หลาย เริ่มเบิดแล้ว วายแล้วจ้ะเห็ดระโงก ก็สิมีพอได้เก็บแน่ก็เป็นเห็ดก่อนี่ล่ะ เห็ดหน้าขาว จ้ะ ก็ขอบคุณเอฟซีทั้งเก่าทั้งใหม่ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกความห่วงใยนะจ้ะ เอาไปพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้เฮาสองคนลากลับบ้านละค่ะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ